โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมอยู่กับผมเอง เอ็กซ์ ดี Comic เช่นเคยนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับ Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม ใน part ที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้ที่เราจะไปตะลุยในเรื่องทีมผมอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า แต่ละคนส่วนมากไปฝึกแล้วมันยังไม่หมดนะครับผม <laughs> แล้วก็เรามาเช็คทีมกันก่อน ทีมว่ามันมาตัวแทนอะไรกันบ้าง เอ่อ ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อ่ะ นี่นี่คือทีมนะผมตอนนี้ ก็กองหน้าก็จะเป็นโกเอนจิ อ่า โทรามารุ เอ่อ เฟดิโอกองกลาง แล้วก็อานอนกองกลาง แล้วก็ชิโดกองกลาง เอ่อ ใครนะ ฮิริโตะเหรอ ไม่ใช่ฮิริโตะนะ ชิริโตะเหรอ ชิริโตะ หรือว่าอะไร ฮิริโตะ หรือว่า หรือว่าแกรนนะผม ผมจำชื่อไม่ได้ละ อะไรสักอย่างโตโตะแหละ เอาเป็นว่าผมเรียกแกนแล้วกันเนาะ แกนเป็นกองหลัง แต่ที่จริงควรจะเป็นกองกลางนะผม แล้วก็นี่ นี่ นี่ แล้วก็จะมี เอ่อ อฟอร์ดี้ เบลิร์น กาเซียล ในร่างบอลโลกนะครับผม ที่ใส่มาเป็นตัวสำรองไว้นะเนาะ น่าจะหยิบลงในครึ่งสอง เดี๋ยวผมมีอะไรจะอวดด้วย แต่มันน่าจะไม่ได้เห็นใน part นี้หรอก น่าจะเห็นใน part หน้าแหละ <laughs> อ้าว เดี๋ยวผมจะมาอัพกันดูมาดูกันว่าตอนนี้มีท่าภาษาอะไรที่ปลดไปบ้างแล้ว เอ่อ ตอนนี้เทนมะเตะอวตารได้แล้วนะครับ มีแค่เทนมะคนเดียวอยู่เลย <laughs> คนอื่นยังไม่ได้ อันนี้ท่าใหม่นะครับผม อันนี้มีนานแล้วไม่ใช่หรอ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เลย ในท่านี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะใช้ยัง
グランドファイヤ
แกนไฟเออร์นะครับผม สร้างความสัมพันธ์ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ท่านี้ของ อ่า แกนกับ อ่า ฟูบุคินะครับผม หรือว่าฮิริโตะ น่าจะฮิริโตะนะ มีท่านี้ที่ปลดมา อันนี้เราเตะแล้ว อันนี้ก็เป็น อ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ทวินชูตปะ ไม่น่าจะใช่
ーファイヤートルネードツインブースト。
เป็นท่านี้นะผม ปลดล็อกความสัมพันธ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ท่านี้เป็นท่าไลมง หนึ่ง เอนจิ โกเอนจิ กับตัวนี้เตะนะครับผม คิโดเนาะ
プライムレジェンド。
ปฐมบทแห่งตำนาน โอเค ประมาณนี้ครับ ท่าประสานที่ปลดมา วันนี้รู้สึกมันเล็กๆแฮะ เอ พี เอส มันก็ลื่นแล้ว แต่ทำไมมันดูกระตุกกระตุกจังเลยอะ แล้วเราเราใส่เป็นอันนี้อะ โกเอนจิ โกเอนจิก็ใส่ โกติ เราไม่ต้องเปลี่ยนท่าก็ได้ครับ เราไม่ใช่ท่าประสานเราก็ได้ เอ่อ เทนมาเตะอวตารได้แล้ว นี่ใส่ไปเลย ฮิริโตะไม่ต้องเปลี่ยนท่านะครับผม ถึงไม่มีฟูบุคิก็ไม่เป็นไรครับ ฮิโรโตะเหรอ ฮิโรโตะปะ น่าจะชื่อฮิโรโตะถ้าจำไม่ผิด เอาเป็นว่าช่างมันครับ เราไปเดินในเรื่องต่อ เอ่อ เอ่อ มานี่ วันนี้เราจะแข่งแค่สนามเดียวพอนะครับผม เพราะว่าผมอยากเอาไว้เล่นใน part หน้าบ้าง
退屈させないでくれ。
มาได้เวลา
さあ、試合前の準備だ。試合開始だ。
ได้เวลา ได้เวลา
さあ、緊張のキックオフです。
โอเค
勝利の女神はどちらに微笑むのでしょうか。実況は
รู้สึกว่าแต่ละตัวละครอารมณ์ไม่ดีนะฮะ
角間啓太でお送りします。
ถ้าตัวละครมันอารมณ์ไม่ค่อย
甘いな。
happy อ่า พวกขึ้นสายฟ้ามันก็ขึ้นช้านะผม อย่างชิโดคนนี้ก็
両者とも一歩も譲らない。
อารมณ์ไม่ค่อยดี เฟริโอนี่น่าจะอารมณ์ดีสุดแล้วมั้ง
なかなか面白い。
เฟริโอ เฟริโอ ฟิริโอ
ディバインアロー。
เปิดช้าด้วยลูกเตะของฟิริโอ
強烈な必殺シュート。
รับได้หรือเปล่า
ドリルスマッシャー。
รับไปท่าหนึ่ง เข้า เอ้ย
キーパー止めた。
ไม่เข้า
行ってつくがい。
เอาละ
今だ。
คมดับ
流星
ดาวตก
ブレード。はあ。
ฮิริโตะปะทะฮิริโตะนะครับผม ฮิโรโตะไม่ใช่หรอ มันชื่อฮิโรโตะ เฮ้ยฮิริโตะอะไรไปติด Sword Art Online อีกแล้ว เฮ้ยเขาจะเตะละ ไปเขาเตะกันครับผม เขาเตะในท่าสอง
アストラ
เอนโดผมสามดาวแล้วนะ น่าจะรับได้นะ
止めてみせる。マジンザ
ผัดบ้านศิลปะ โอเคได้อยู่
さすがイージーちゃんすげえや。
อ่านั่น ปืนใหญ่เทวะเลยแล้วกัน เพราะถ้าสามต้องยิงครึ่งสนามอย่างเดียวนะครับ ถ้ายิงตรงหน้าสนามมันจะโกงเกินไป ใช้ท่าสองรับ ไม่ไหว พลังหมดแล้วเหรอ ทำไมพลังน้อยจังเลยอ่ะ เพิ่งจะเก้านาทีพลังหมดแล้ว ถามจริง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ปล่อยฮิโรโตะร่างเอเลี่ยนยิง คมดาบดาวตก เออ ไหวปะ
止めてみせる。マジンザ
ไม่ไหวอยู่
さすが
อุ้ยเอนโดสามดาวนี่
ここは守ってみせます。
โหดกว่าที่คิดครับผม
行くぜ。
เขาเปิดโหมดฮะ ยิงถ้ายิงก่อนเลยยิงก่อนเลยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแย่ง
アールシー
อาซีชุด
甘い甘いぞ。
รับด้วยมือเปล่า power เข้าหมดแล้วอ่ะโอ้ เห็นใจ แต่เราก็จำเป็นต้องยิง อยากใช้ Legend
弱い
ปฐมบทแห่งตำนานอยู่นะแต่รู้สึกมันแรงไป
吠える。いけるぞみんな。
ถ้างั้นเราลองยิงครึ่งแบบยิงตรงนี้ดูไหม เขาน่าจะรีทันนั่นแหละ พลังเขาน่าจะรีขึ้นมานิดเดียวนั่นแหละ ไม่รีแฮะ โอ้โห แรงจัดๆ ขนาดแบบหน้าสนามเรายิงไปยังเข้า เอ้ยเขาจริงแล้วเขายิงปล่อยเขายิง เราจะใช้กำแพงเมืองจีน
アストラ
น่าจะได้นะ
強烈な必殺シュート。
ไม่ได้ฮะ ตัดท่าสองอะ ใกล้ขนาดนี้ผมว่าน่าจะเข้า
マジンザハン
อืม มาละไม่ไหว
決まった。
มันใกล้ไป
さあ、ひれ伏すがいい。
さあキックオフで試合再開です。
อ่ะนอกนั้นแล้วลีแล้ว
今日は実にいい試合ですね。
甘いな。
เอ้ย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 
いてつくがいい。
ฮิโรโตะ อ่ะ เตะเตะเตะฮิโรโตะ
行くぞ。
เดี๋ยวเราเอาตัวนี้มารอบัง
白熱しています。行くぞ遠藤君。流星ブレード。
โอเค กำแพงเมืองจีน
ビバ万里の長城ガード。これは止められない。
แล้วก็รับจะท่าสอง
止めてみせる。
น่าจะไหว
マジンザハンド。
อืม
キーパー止めた。
โอ้ย เอโดเราก็จะพลังจะหมดแล้ว ไว้ยิงมากไม่ได้ละ
さあ前半終了目前。
ให้เขาเปิดหมดอะ
キーパーナイスセーブだ。
อืม
邪魔ね。
เขาสู้ฮะ แต่ผมชนะ ขึ้นสูดอากาศ ใช่ปะ ไม่น่าจะใช่
まさに鉄壁のディフェンス。
ปฐมบทแห่งตำนาน เอา
行くぜ、行くぞ、
โดนแย่งก่อน
行くよ。ここからはロスタイムです。行くぜ、行くぞ。
เอาเครื่องหมดเวลาแล้ว แต่ยังไม่เป่านกหวีด
いてつくがいい。
ยิงทันปะ ทันอยู่ ไรโบเรจิน
強烈な必殺シュート。
รับไปท่าสาม แต่เข้า
決まった。
โอเค
突き放した。
ได้อยู่ได้อยู่
この試合勝たせてもらう。
エリア学園のキックオフで試合再開です。さあここで前半終了の
น่าจะเวลาหมดละ โอเค เราต้องเปลี่ยนตัวละครหนึ่ง เราจะใช้ เบิร์นกาเซลเป็น กองหน้า ฟิเดโอไม่ใช่ฟิเดโอเลย อาฟอรีกองกลาง เทนมะ เอามาแทน นี่ เพราะว่าเทนมะมันก็ต้องทำให้ดาวให้ได้สามดวงครับจะได้ไทยยิงท่าอ่า อ่าอวตารสวมชุดเกราะ ได้ ถ้าจะไม่ผิดนะ
さあ後半戦始まりました。このまま勝敗が決まってしまうのか。
行くよ。
เอ้เขาจริงอะ
行くよ。行くよ。
ใช้ท่าประสานเหรอ
一方的な試合になってきました。
ว่าทำไมเขาไม่ใช้ท่าประสานล่ะ
流星ブレード。
เราไม่ได้ไม่มี ตะข่ายแมงมุม
強烈な必殺シュート。ハンターズネット。
ถ้ารับท่าสามเลยนะ
これは止められない。
ท่าหนึ่งน่าจะไหวปะ
止めてみせる。
คือเป็นท่าป้องกันสามเลยอะ
あー、ゴッドハンド。
โอเค
キーパーナイスセーブだ。
私を楽しませろ。
มา
一方的な試合になってきました。
โอดินซอส
オーディンソード。なんというシュートだ。
甘い甘いぞ。
รับไปท่าสาม โอเคไกลไป
ナイスセーブだ。
แต่ดีแล้ว ยิงใกล้ยังไงมันก็มีโอกาสเข้าเกินไป
一方的な試合になってきました。
アストラーブレイク。
強烈な必殺シュート。
เอ้า กดท่ากำแพงจริงไม่ติด ไหวปะ ไม่ไหว
決まった。
無様だな。
さあキックオフで試合再開です。
พวกพวกบอลกับการเซลเตะไม่ได้เลย อ่ะการเซลก็จะเตะได้ละ
今日は実にいい試合ですね。はっはあ、キーパー止めた。はあ、
マーキはつまんない。
白熱しています。
น่าจะเข้าแหละ
アトミッククレア。
なんというシュートだ。
แต่ไม่ได้ฝึกเลยอาจจะไม่เข้านะผม อืม
キーパーナイスセーブだ。
ว่าละไม่ได้ฝึก ที่จริงเราต้องไปฝึก เอ่อ เบิร์นกับการเซนในร่างเอเลี่ยนด้วยนะ ถ้าจะได้ท่าประสาน แต่ผมนั้นซื้อท่า เอ่อ ร่างบอลโลกมาก่อน
強烈な必殺シュート。
เราต้องรับให้ท่าสามใช่ไหม
シンマジンザハンド。
ท่าสามกับท่าสองมันท่าเดียวกัน พวกคุณไม่ต้องงง <laughs> โอเค เราต้องให้เฟริโอยิงเข้าสักลูกละ เฟริโอยิงไม่เข้าเลย โอดิน ซอส
強烈な必殺シュート。
เขารับได้ท่าสาม แต่เข้า
ゴール。突き放した。
最後まで気を抜くな。
เฟริโอผมโหดขนาดนี้แล้ว
試合再開です。
さあ追いつけるか。
โอ้เพิ่งจะสิบเจ็ดนาที
行くよ。
อะฟอรี่อะฟอรี่
よし。
一本キーパーナイスセーブだ。
เอ้า ตะกี้ยังขึ้นเต็มเลย เห็นไหมรู้สึกเตะท่าอวตารได้แต่
なかなか面白いな。
一方的な試合になってきました。
เฮ้ย
焼き尽くし行くぞ、遠藤君。流星
ผมดาบดาวตก
凄まじい威力だ。
รับไปท่าสาม
止めてみせる。シンマジンザハンド。
キーパーナイスセーブだ。
อยากให้เทนมาเตะอยากเห็นร่างอวตารอ่ะ
守りを固めるぞ。
อือหือ
一方的な試合になってきました。
อ่ะลงทุนใช้ท่านี้แย่งเลยนะ แต่ผมไม่เข้าใจว่ะทำไมกองหลังมันต้องพยายามขึ้นมาข้าง
ここは止めた。
ข้างบนด้วยอะ
さあタイムアップ目前、このまま終わってしまうのでしょうか。
โอเค เรียบร้อย
マジンペガサス
มาชินเปกซัต
ジャスティスウィング。
凄まじい威力だ。
โอ้ยังไงก็เข้าครับ ถ้าลูกเตะอวตารเนี่ย
ドリルスマッシャ
ใช้ power ในการยิงตั้งแปดสิบนะ เป็นลูกเดียวแท้แรงเวอร์
みんなで取ったいってんだ。
ー。エイリア学園のキックオフで試合再開です。
เฮ้ยอฟอร์ดี้อฟอร์ดี้อยากเห็นอฟอร์ดี้เตะอะ โอเทนมะ
よし、いけるぞ。
คือถ้าใช้อมตะเสร็จแล้วมันจะเหนื่อยเลยเหรอ คงจะอย่างนั้นเลยเนาะ โอเค
止められる。
บัญญัติเทวะ
おーっと、ブレイク。
เป็นนีโอด้วยใช่ปะ เออถ้าเตะนีโอด้วย
強烈な必殺シュート。
ドリルスマッシャー。
ไม่เข้า
キーパーナイス。
พอไม่ได้ฝึกเลย
さあロスタイムに入りました。
<laughs> อ่ะ ต้องให้กาเซลยิงหน่อย
見せてあげよう。ノーザンインパクト。
強烈な必殺シュート。
ドリルスマッシャー。
ไม่เข้าเลยขนาดแบบใกล้มากเลยนะ
キーパーナイスセーブだ。
เพราะเขาก็เก่งใช้ได้นะ
俺たちの今だ。
ยิงค่าสองครึ่งสนาม หลักขึ้นเต่านี่หว่า
なんというシュートだ。
อ่ะท่าสองพอ
止めてみせる。ああ、マジンザハンド。
キーパーナイス。ここで試合終了のホイッスル。見事な勝利です。両者ともに気力を振り絞った接戦でした。
โอเคเวลาหมด เริ่มเก่งขึ้นมานิดๆแล้วผม สัมผัสได้
実況は角間啓太でお送りしました。
ปกติบางตัวนี่เตะท่าสามมันก็น่าจะเข้าแล้ว เอาละครับผมก็ขอยุติ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็กราบสวัสดีครับผม